Good morning, my name is ยุทธพลยุทธคุ Present about my work at หนองสะเล้า Community Learning Center ภายใต้การบริหารงานของนางสาวประภาสิริสมวงศา ผู้อำนวยการกศนอำเภอชุมแพ
ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่งของกศน.ตำบล บุคลากร ลิงก์ เว็บไซต์ หรือแฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ คณะกรรมการกศน.ตำบลครบถ้วน และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ได้รวบรวมวิเคราะห์จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ สี่สิบเจ็ด คน ได้ดำเนินการวิเคราะห์สำรวจวิธีการเรียนให้เหมาะสม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม แจ้งให้นักศึกษาทราบ นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าใช้สื่อการเรียนรู้ อี ที วี มีบัญชีลงเวลา ติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม ประเมินคุณธรรมจริยธรรม การนำแอปพลิเคชัน Kahoot ไลน์ Facebook มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน คิดวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น พร้อมเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต
คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
ตัวชี้วัดที่สี่
ร้อยละของนักศึกษาผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย
ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน จำนวนนักศึกษา สี่สิบเจ็ด คน เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ
ห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง
ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาคบังคับคิดเป็นร้อยละ
ห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ส่วนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ
การทำไวน์จากดอกอัญชัน หลักสูตรการทอผ้าคลุมไหล่ หลักสูตรการนวดแผนไทย หลักสูตรช่างเชื่อมพื้นฐาน
ผลดำเนินงานได้ สามสิบสอง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพดีกินดีอยู่ดีมีสุขผลดำเนินงานได้ สี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการกศนยุคใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผลดำเนินการได้ สอง คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโคกหนองนาโมเดล สร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืนผลดำเนินการได้ สาม คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่องสามารถนำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิมนำไปพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนสื่อ บ้านหนังสือชุมชน การอ่านในกศนตำบล ส่งเสริมการอ่านด้วย คิว อาร์ Code กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โครงการศูนย์การส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล เอ็ม โอ ยู ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ
โครงการอบรม การจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนากาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ
ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการสรุปดำเนินงานประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ Facebook มีการขยายผลกิจกรรมนำไปปฏิบัติจริงในครัวเรือนเข้าร่วมประกวดโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ชนะเลิศรองอันดับสอง ระดับจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนระดับอำเภอประกวดกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายงานพิธีกรและพิธีการประชาสัมพันธ์ตามกำหนดการของทุกกิจกรรม
Thank you very much. ขอบคุณครับ